ตอนนี้มาถึงอีกคู่หนึ่งเป็นคู่เอกเลย คู่ที่คนสนใจมากน่าจะสนใจทั้งโลกกันนะทาเครุกับรถถัง
ครับ
มุมมองไงครับ
ก็ คู่นี้ก็ยังมองยังให้รถถัง60-40แต่ถ้าต่อยบ้านเขาพูดไม่ถูกพี่เพราะใครรู้ก็ เก่งคิกบ็อกซิ่งมาก แต่ยังเชื่อรถถังอยู่ ยังแบบคิดว่าน่าจะ สนุกคู่นี้ ต่อยคิกบ็อกซิ่งได้ไง50-50แล้วกันถ้ามวยไทยว่าไปอย่าง
มวยไทยอาจจะได้เปรียบหน่อยนี่มันคิกบ็อกซิ่งเลยนะถ้าพูดถึงเนี่ยอย่างกรณีอย่าง
ใช่
ทาเครุเนี่ยจุดเด่นเขาคือตรงไหนครับ
หนึ่งเลยจุดเด่นเลยคือเขาเก่งคิกบ็อกซิ่งนะ
นี่เป็นทางของเขาเลย
ใช่ของเขาครับ
ความถนัดของเขาเลย
ครับ หมัดเตะอะไรเขาได้หมดทุกอย่างครับ
คือครบเครื่องในแบบคิกบ็อกซิ่ง
เรื่องครับ
ตอนนั้นเป็นรถถังนะครับจุดเด่นเขา
หมัดครับ
มัน
หมัดอาจจะฉลาดนะรถถังไม่ได้เป็นมวยโง่นะแต่ฉลาดนะครับ
ลูกถึกเป็นไงลูกถึกลูกทน
แกถึกด้วยสายตาดีทุกอย่างดี
โหถ้าเป็นมวยไทยนี่อาจจะ
ครับ
ทาเครุอาจจะสู้ไม่ได้
ถ้ามวยไทยเสร็จรถถังเลย คิกบ็อกซิ่งก็50นะ
เอา50-50
โอเคครับ
ขอบคุณครับโอเค
ขอบคุณครับการครับ
เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์บอกแอดทีหน่อยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ และกิจกรรมดีๆในครั้งหน้าครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ